ผู้เสนอกฎหมายชี้แจงเชิญนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมจะตอบ เฉพาะ บางข้อเท่านั้น ตอนนี้เสียง ไม่ค่อยดีนะ ประเด็นว่า ทำไม ร่างของภาค ภาคประชาชน ไม่ได้ห้ามสสร แก้ไข รัฐธรรมนูญในหมวดหนึ่ง กับหมวดสองสสรที่ผ่านมา ไม่ว่าปีสี่สิบ ปีห้าสิบ ก็ไม่เคยมีข้อห้าม ไม่ให้แตะ หมวดหนึ่งหมวดสอง เรามีความ เชื่อว่า อำนาจอธิปไตย เป็นของประชาชน แล้วจะไปกำหนดประชาชนว่า ห้ามแตะตรงนี้ ห้ามแตะตรงนั้น มันขัดแย้งกัน เราต้องเชื่อในระบอบประชาธิปไตย ผมเชื่อว่าสสร ที่จะได้รับเลือก ในประเทศไทยนั้น จะมีความหลากหลาย ไม่ต่างกับ รัฐสภาแห่งนี้ โดยเฉพาะไม่ต่างกับ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร จะมีหลายทัศนะ หลายความคิด และหน้าที่ของสสร คือการไกล่เกลี่ย หาทางออกที่ดีที่สุด ดูว่าเสียงส่วนใหญ่ ไปทางไหน ตลอดเวลาการเมืองไทย ปัญหาเกิดขึ้น เพราะผู้มีอำนาจไม่ไว้ใจประชาชน ถึงได้เกิดรัฐประหารบ่อย แต่ถ้าเราจะเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ประชาชนไม่ใช่เด็กๆที่ จะมีผู้ใหญ่ มาบอกว่า คุณห้ามพิจารณาเรื่องนี้ คุณห้ามแตะเรื่องนั้น คนที่จะบอกประชาชนเป็นใคร แสดงว่าคนที่บอก มองตัวเองว่าใหญ่กว่า ประชาชน เพราะฉะนั้น ในส่วน ผมเชื่อว่า ในส่วนของหนึ่งแสนรายชื่อ ที่ ลงชื่อ รับรองเสนอ เสนอร่างของเราเนี่ย ก็จะมีความคิดเห็นที่หลากหลาย แต่ได้ยินสมาชิกหลายท่าน อาจจะวาดภาพ ลบเกินไป ในความหลากหลายนั้น เราเชื่อเรื่องสิทธิเสรีภาพ อันนี้ก็คือเหตุที่เรา ไม่กำหนดว่าห้ามแก้ หมวดหนึ่ง หมวดสอง เรามองว่า เราต้องไว้ใจประชาชน ที่จะทำในสิ่งที่ ตรงกับ ที่จะนำประเทศไปไปข้างหน้า เราเองก็ไม่ได้คิดว่า หมวดหนึ่งหมวดสองมันแก้ไม่ได้เลย อาจจะแก้ได้ในบางจุดอาจจะจำเป็นต้องแก้ ที่ผ่านมาก็เคยมีการแก้ อันนี้ก็คือ เหตุผลในส่วนนี้ เรื่องรับเงินต่างประเทศ อันนี้จริงๆไม่อยากจะพูดมาก คือ มันเป็นธรรมดา ที่ องค์การพัฒนาเอกชนในประเทศไทย รวมถึงสถาบันที่มีชื่อ หลายสถาบัน รับทุน จากหน่วยงานในต่างประเทศ ไม่ได้แปลว่าถูกชี้นำ ไม่ได้แปลว่าถูกบงการ แล้วผมรับรองได้ ในฐานะ เป็นผู้ก่อตั้งไอลอ ว่า ในองค์กรของไอลอเอง ก็ไม่เคยมีใครสามารถ มาบงการ การทำงานของไอลอได้ ผมขอพูดแค่นี้ ทีนี้จะขอยกให้คุณ ยิ่งชีพและชี้แจง ในประเด็นอื่นตามโดยคุณจิรนุชครับ
ครับขอบคุณครับเชิญนะครับ
ขออนุญาตให้เป็นคุณจิรนุชครับ
เพลินประเด็นที่อยากจะชี้แจงหรืออยากจะตอบเนี่ยคงต่อเนื่องกับประเด็นที่อาจารย์จรได้ได้เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะขออภัยลืม <laughs> ประเด็นที่ต้องการจะชี้แจงเนี่ยคงเป็นประเด็นที่สืบเนื่องกับที่ทางท่านอาจารย์จรได้ได้กล่าวไปบ้างแล้ว คือเราตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นว่าเราไม่อยากจะหยิบประเด็นที่ไม่ใช่สาระสำคัญของการแก้ไขหรือญัตติที่เราเสนอในวันนี้มาพูดแต่เนื่องจากมีข้อกังวล นะคะหรือในบางกรณีดิฉันอาจจะเรียกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่หากเราไม่ชี้แจงหรือเราไม่ตอบเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้น ด้วย เราก็จะถูกบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็คงเป็นเช่นนั้นจริงสิเราถึงไม่ลุกขึ้นมาอธิบายหรือชี้แจงใดๆเพราะฉะนั้น ดังที่อาจารย์จรพูดไปนะคะในการทำงานขององค์กรพัฒนาเอกชน ดิฉันอยู่ในแวดวงของงานองค์กรพัฒนาเอกชนมากว่าสามสิบปีนะคะตลอดระยะเวลาสามสิบปีเนี่ย ในงานพัฒนาสังคมไม่ว่าจะเป็นการทำงานเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อเอดส์ การที่ทำเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการทำเรื่องของนักโทษทางการเมืองทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นบนเจตนารมณ์ของผู้ที่ทำงานในการส่งเสริมการพัฒนาสังคมที่ดีกว่าในประเทศไทย เราเองคงไม่อยากที่จะต้องการไป รับเงินจากต่างชาติหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้า องค์กรรัฐหรือกองทุนที่จัดตั้งโดยรัฐจำนวนมากมีความเป็นอิสระและใจกว้างเพียงพอที่จะ อนุมัติงบประมาณให้กับองค์กรที่ทำงานในสิ่งที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ต่อรัฐ แต่ เชื่อว่าทุกท่านก็ทราบดีว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นในสังคมที่ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็นฝันลอยๆซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วแน่นอนเมื่อเราต้องการที่จะทำงานในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็แสวงหาแหล่งที่ พร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณ เรียกง่ายๆว่าเอ่อคือเราไม่ได้รับจ้างทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะมีแหล่งทุนไหนมาเป็นเจ้านายแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็สั่งบอกว่าให้เราทำอะไร สิ่งที่เราทำก็คือเราเสนอว่าเราต้องการทำอะไร เรามีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้เราอยากเห็นสิ่งเหล่านี้ถ้าสิ่งที่เราเสนอเป็นความดีงามที่เห็นชอบร่วมกันแหล่งทุนทั้งหลายซึ่งจะเป็นแหล่งทุนที่เขาก็มีระบบกฎหมายในประเทศต่างๆตรวจสอบและถ่วงดุลอยู่แล้วนะคะ กระบวนการรับทุนขององค์กรพัฒนาเอกชนจำนวนมากเป็นไปโดยโปร่งใส ไอลอเองก็เป็นหนึ่งองค์กรที่การรับทุนทั้งหลายไม่เคยทำในลักษณะของการงุบงิบและปิดซ่อน เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าข้อกล่าวหาที่พยายามจะบอกว่าการรับทุนต่างชาติเป็นการพยายามเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงดิฉันคิดว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่เอ่อเกินจริงไปมากเกินเลยไปมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าการพยายามนำข้อกล่าวหาเหล่านี้เนี่ยมาทำลายแล้วก็บั่นทอนความเป็นจริงที่ว่าความต้องการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนหนึ่งแสนกว่าคนนี่เป็นความต้องการของประชาชนไทยค่ะไม่ได้มีแต่งทุนไม่ได้มีต่างชาติที่ไหนมาเป็นผู้กำหนดหรือบงการเพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้ข้อกล่าวหาในลักษณะที่พูดเช่นนี้เนี่ยมันควรจะจบไปแล้วนะคะดิฉันจำได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงานใน เอ็น จี โอ ข้อกล่าวหาว่า เอ็น จี โอ รับเงินต่างชาติจนผ่านมาระยะหนึ่ง เอ็น จี โอ เริ่มเป็นที่รู้จักและสังคมไทยก็เข้าใจงานของ เอ็น จี โอ มากขึ้นแล้วก็ยอมรับว่า เอ็น จี โอ เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการนำพาให้ประเทศชาติไปสู่การเปลี่ยนแปลงและแก้ไขในทางที่ดีเพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าวาทกรรมลักษณะทำนองนี้ขอเถอะค่ะคือมันมันเหนื่อยแล้วมันไร้สาระมากเรามีงานใหญ่ที่เราต้องทำมีเรื่องที่เราต้องปรึกษาหารือกับประชาชนมีเรื่องใหญ่ๆมากมายขอนะคะเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ
จะมีขอบคุณนะครับ มีผู้อภิปรายต่อไปก็
ขออนุญาต ขออนุญาตชี้แจงครับท่านยังยังไม่จบ
เชิญครับเชิญครับครับ
ครับผม เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับแล้วก็เรียนสมาชิกสภาทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณที่ท่านได้ทำการบ้านศึกษาร่างที่พวกเราเสนอมาแล้วก็นำมาถกเถียงแลกเปลี่ยนในเนื้อหาบางประเด็นนะครับแล้วก็หลายประเด็นก็ไม่ใช่ประเด็นในเนื้อหานะครับตัวอย่างเช่นประเด็นเรื่องว่าอันนี้เป็นร่างของคณะราษฎรอันนี้คณะราษฎรหกสามนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องน่าเสียใจนะครับแต่ผมคงห้ามจินตนาการของท่านไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านศึกษาทำการบ้านแม้เพียงสักเล็กน้อยเนี่ยท่านก็จะทราบว่าเราเริ่มต้นกิจกรรมเพื่อการเข้าชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้นะครับส่วนคณะราษฎรเนี่ยเพิ่งประกาศตั้งเมื่อประมาณต้นๆเดือนตุลาคมผมจำวันที่ไม่ได้นะครับก็ขอพูดเท่านี้แล้วกันนะครับขอตอบคำถามในประเด็นที่หลายท่านตั้งประเด็นในเนื้อหานะครับซึ่งน่าสนใจนะครับแล้วก็จะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ศึกษามาอย่างละเอียดแล้วก็หยิบประเด็นในทางเทคนิคกฎหมายนิติวิธีต่างๆขึ้นมานำเสนอเพื่ออุดรอยรั่วของร่างที่เราเสนอมานะครับโดยยังถึงตอนนี้นะครับผมฟังมาสามชั่วโมงได้ยังไม่มีสมาชิกสภาท่านใด ที่เห็นค้านในหลักการความฝันทั้งห้าข้อของเรานะครับความฝันที่เราอยากจะมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีเองโดยไม่มีกลุ่มคนพิเศษมีอำนาจเหนือประชาชนนะครับความฝันที่เราจะมีองค์กรอิสระที่มีที่มาเป็นอิสระไม่ได้มีที่มาจะยึดโยงกับคนที่เขาต้องตรวจสอบเหล่านี้ไม่มีใครคัดค้านเลยนะครับผมก็ดีใจนะครับแต่ในรายละเอียดผมเรียนอย่างนี้นะครับท่าน วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ผมได้เข้ามาที่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ ผมไม่เคยทำงานในวงการนิติบัญญัติ เจ้าหน้าที่ของเราทีมงานของเราไม่มีใครเคยทำงานในวงการนิติบัญญัติทั้งในรัฐสภาในคณะกรรมการกฤษฎีกาและในสถานที่ต่างๆนะครับ เรามีเพียงหลักการที่เราต้องการอยากจะเห็นและเราก็นำมาเสนอนะครับดังนั้นเวลาที่ท่านติดใจในประเด็นต่างๆว่ารับไปก่อนเรื่องนี้แล้ววาระสองจะทำอย่างไรจะแก้ไขหลักการจะแก้ไขอะไรข้างหน้าได้เพียงไรเนี่ย ท่านไม่ต้องถามเราครับ ถ้าท่านเห็นด้วยในหลักการใหญ่ๆด้วยกันว่าเรามีความฝันอยากจะเห็นประเทศที่มีระบอบการเมืองปกติร่วมกัน ท่านรับหลักการไปก่อนได้ และผมวิงวอนขอความช่วยเหลือ ท่านสสสวทั้งหลายที่ท่านอยู่ในสภามานานบางท่านหลายสิบปีท่านมีประสบการณ์มากกว่าผมท่านรู้ว่าปัญหาในทางเทคนิคการนิติบัญญัติจะต้องแก้ไขอย่างไรผมรบกวนให้ท่านช่วยแก้ไขมันในวาระสองเพื่ออุดรอยรั่วที่เราไม่อยากจะเห็นด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นประเด็นที่ท่านสวมนเทียนและท่านกรณิตได้ตั้งขึ้นมานะครับเรื่องการยกเลิกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญท่านยังอยู่ไหมครับไม่ทราบ พอดีไม่เห็นท่านตั้งประเด็นขึ้นมาว่าการยกเลิกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั้นอาจจะมีผลเป็นการนิรโทษกรรมคดีทุจริตนะครับผมยืนยันตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าหลักการที่เรานำมาเสนอในวันนี้คือเราไม่ต้องการเห็นการนิรโทษกรรมไม่ว่าใครก็ตามรวมทั้งนักการเมืองคดีทุจริตและคสช.ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านกังวลว่า ร่างของเราจะเปิดโอกาสให้มันตีความไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรการที่เราเสนอยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพื่อเสนอยกเลิกที่มาที่ไม่ชอบธรรมขององค์กรอิสระนะครับถ้าท่านกังวลประเด็นอื่นผมรบกวนท่านช่วยแก้ไขปัญหาประเด็นนี้ในวาระที่สองที่สามต่อไปด้วยนะครับ หลายท่านครับตั้งประเด็นมาว่าเห็นด้วยบางประเด็นแต่ไม่เห็นด้วยบางประเด็น แล้วเสนอมาพร้อมกันทั้งหมดท่านลำบากใจที่ต้องรับผมก็เรียนว่าผมก็เห็นใจท่านนะครับแต่ว่าเราเป็นภาคประชาชนเราไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าชื่อกันแล้วเสนอพร้อมกันหลายๆฉบับ สิบประเด็นแยกเป็นสิบฉบับถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องทำฉบับละ ห้าหมื่น ชื่อ หนึ่งฉบับใช้กระดาษแสนใบสิบประเด็นก็ใช้กระดาษล้านใบผมคิดว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองจนเกินไปและเป็นภาระกับภาคประชาชนมากจนเกินไป เราจึงจำเป็นต้องรวบรวมหลักการทั้งหมดความฝันทั้งหมดที่เราอยากจะเห็นแล้วเสนอมาในทีเดียว ซึ่งผมหวังว่าถ้าท่านไม่ได้เห็นค้านในหลักการใหญ่ๆเราก็น่าจะรับกันได้นะครับ ท่านสวเฉลิมชัย ขออภัยผมอาจจะจำชื่อท่านไม่ได้ที่ท่านที่ตั้งประเด็นเรื่องการปฏิรูปประเทศนะครับท่านถามว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศในรัฐธรรมนูญมีปัญหาอย่างไรจึงต้องเสนอให้ยกเลิก ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการปฏิรูปประเทศเป็นเรื่องดี และไม่มีใครที่ไม่อยากเห็นประเทศนี้ถูกปฏิรูป เพียงแต่ว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศต้องเดินหน้าไปแบบมีส่วนร่วมครับผม ที่มาของคณะกรรมการ ปฏิรูปประเทศที่มาเขียนแผนการปฏิรูปประเทศอยู่ในปัจจุบันนี้ ทั้งหมดเขียนไว้ดูดีว่าให้ตั้งโดยคณะรัฐมนตรีแต่ก็ตีกรอบเวลาว่าให้ตั้งภายในคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วคือภายใต้รัฐบาลคสช.นะครับ จากการแต่งตั้งมาหนึ่งร้อยยี่สิบท่านถ้าผมจำไม่ผิด มีสี่สิบหกท่าน ที่เคยถูกแต่งตั้งก่อนหน้านี้ให้ปฏิบัติหน้าที่ปฏิรูปประเทศในสภาปฏิรูปแห่งชาติ และต่อมาก็ถูกแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งให้ปฏิบัติหน้าที่ในสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศมาแล้วอย่างน้อยสองสมัยแล้วก็ถูกแต่งตั้งมาอีกและบางท่านก็ยังถูกแต่งตั้งเข้ามาในสภาแห่งนี้อีกนะครับถ้าการปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ด้วยมือท่านเหล่านั้นสำเร็จไปนานแล้วครับ แผนการปฏิรูปถูกเขียนขึ้นมา สามพัน กว่าหน้า ผมไม่แน่ใจว่ามีท่านสมาชิกสภาคนใดมีโอกาสได้อ่านจนจบ สามพัน กว่าหน้าหรือเปล่า แต่มันถูกอนุมัติมาโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดที่แล้วซึ่งหลายท่านก็ถูกแต่งตั้งมาอยู่ในสภาชุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านอ่านจบหรือเปล่าเรียนตรงๆผมได้พยายามอ่านแล้วหลายด้านหลายฉบับ แต่ว่าก็ได้เข้าใจไม่หมด เราเห็นครับว่ามีหลายอย่างที่เป็นหลักการที่ดีในกระบวนการปฏิรูปประเทศครั้งนี้และเราเห็นด้วย แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศจะใช้บังคับอย่างไรเนื่องจากกระบวนการมันเขียนเอาไว้ว่า ข้าราชการหน่วยงานรัฐทุกคน ต้องปฏิบัติตามแผนปฏิรูปประเทศซึ่งยาวรวมแล้ว สามพัน กว่าหน้า ครอบคลุมทุกมิติทุกเรื่องทุกรายละเอียดและคนที่จะตีความว่าใครมีใครปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็เป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นประธาน และมีกรรมการท่านอื่นๆที่ก็อยู่ในรัฐบาลนี้ทั้งนั้น ดังนั้นเราจึงมีปัญหาในทางกระบวนการไม่ใช่เพียงเนื้อหาเท่านั้นเนื้อหามีส่วนที่ดีและมีส่วนที่ไม่ดีแต่ถ้าจะปฏิรูปประเทศควรต้องเริ่มต้นกันใหม่โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ ที่ท่านติดใจประเด็นเรื่องการปฏิรูปการศึกษาที่ท่านบอกว่ามีการออกพระราชบัญญัติไปแล้วแล้วมีประโยชน์กับคนสี่ล้านคน ผมขอเรียนอย่างนี้ครับผมคิดว่าท่านทราบอยู่แล้วแต่ไม่ทราบท่านตั้งประเด็นขึ้นมาทำไม เราเสนอยกเลิกรัฐธรรมนูญหมวดสิบหกเราไม่ได้เสนอยกเลิกพระราชบัญญัติ และเมื่อเสนอยกเลิกรัฐธรรมนูญไปแล้ว พระราชบัญญัติและ นโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ดำเนินไปก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีผลกระทบกันท่านน่าจะกังวลไปเองนะครับรู้สึกว่าท่านที่ถามไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อีกเรื่องนึงครับสุดท้ายนะครับที่ท่านเฉลิมชัยเครืองามนะครับได้ตั้งประเด็นไว้ ผมเรียนตรงๆนะครับท่านอธิบายได้ดีมากนะครับแต่ผมก็ยังเข้าใจไม่หมดท่านพยายามจะบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญที่เราเสนอนั้นจะก่อให้เกิดสุญญากาศแล้วองค์กรนั้นจะยุบองค์กรนี้จะตั้งแล้วมันจะตั้งไม่ทันแล้วอะไรจะตั้งก่อนจะตั้งหลังผมเรียนว่าเจตนาของเราเป็นอย่างนี้นะครับเจตนาของเราก็คือว่าสวที่มีที่มาจากคสช.พ้นจากตำแหน่ง องค์กรอิสระที่มีที่มาจากคสช.พ้นจากตำแหน่ง พร้อมกัน และให้เลือกกกต.และศาลรัฐธรรมนูญชุดใหม่ในทันทีตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ เพื่อมาจัดการเลือกตั้งสสรสวชุดใหม่ให้สวมาจากการเลือกตั้งให้ได้ก่อนนี่คือกระบวนการและขั้นตอนที่เราอยากจะเห็นส่วนอะไรจะก่อนอะไรจะหลังอะไรจะรักษาการแล้วอะไรจะเป็นสุญญากาศผมก็ขอกลับไปที่ ประเด็นแรกที่ตั้งไว้นะครับว่าผมขอร้องให้ท่านช่วยคิดและช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อยเราไม่มีทางมีเจตนาที่อยากจะสร้างสุญญากาศทางการเมืองขึ้นมาประเทศไม่ต้องการมีสุญญากาศครับแต่ว่าภายใต้หลักการที่เราอยากจะเห็นนี้ภายใต้ความฝันที่เราอยากจะเห็นร่วมกันนี้ที่ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธเลย มันจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อให้มันเป็นจริงได้โดยประเทศไม่มีสุญญากาศ เราอาจจะมีประสบการณ์ในทางนิติบัญญัติไม่เท่าท่านเราจึงไม่สามารถเสนอได้ในขั้นตอนแรกแต่เราจะขอรบกวนท่านให้รับในวาระแรกและช่วยเราในการแก้ปัญหานี้ในวาระที่สองขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ